ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมใน Channel MO may ครับ วันนี้อยู่กลางทุ่งนาครับ ทุ่งนาของผมเองครับ จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอพิบูลมังสาหารครับ ที่นาก็ปลูกผัก ทั่วไปครับ พามาดู ระบบโซลาร์เซลล์นี่เป็นเถียงนาครับ ระบบก็ อันนี้ผมอัพจาก ตัวเดิมที่ผมเคยถ่ายให้ดูครับ ก็จะมี แผง160 วัตต์หนึ่งแผง แผง 50 วัตต์หนึ่งแผง แล้วก็ แผงเล็กแผง 20 วัตต์ครับ ระบบก็จะได้ประมาณ 200 วัตต์ นิดๆ กระแสก็จะไหลอยู่ประมาณ 10 แอมป์ 11 แอมป์นี่นะครับ <coughs> ครับ ตัวนี้ก็เป็น charger ตัวเก่าครับอันนี้เวลา 10 โมงเช้าครับ ก็กำลังชาร์จ แดดดีเลยครับนี่แบตสายแบตเตอรี่ผมก็เปลี่ยนใหม่ครับให้สายเส้นใหญ่กว่าเดิม ผมมีอินเวอร์เตอร์ไว้ใช้ เป็นกระแสไฟ AC เล็กๆน้อยๆด้วยครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ใช้เปิดพัดลมดูทีวี ครับ ผมพาไปดูแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่นี้เป็น แบต ลูกใหญ่เป็น ประมาณ 75 แอมป์นะครับ สายใหญ่กว่าเดิมครับ เปลี่ยนสายแล้วก็ขนานกันกับ แบตลูกเล็กประมาณ 40 แอมป์ครับ แบต 40 แอมป์ <coughs> ก็จะประมาณนี้ครับสาย ตัวนี้เป็นส่วนของแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานของผม <coughs> ใช้กัน ยาวๆทั้งคืน แล้วก็มี ผมใช้เป็น ดูทีวีครับ ผมใช้ไฟ DC ทั้งหมดเลยนะครับ มาลงเบรกเกอร์เพื่อระบบ ตัดทีวี มีสายมา ก็มีกล่อง ระบบทีวี เป็นดาวเทียมครับ กล่องทีวีดิจิตอลครับ แล้วก็จะมีพัดลมด้วย พัดลมตัวนี้ผมยังไม่งบซื้อพัดลม DC ครับ ยังใช้พัดลม AC เหมือนเดิม ก็มี เบรกเกอร์ขั้นอ้าว ปิดเปิดครับ ปิดเปิด ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผม จะไล่ระบบ ให้ดูนะครับ ระบบว่ามันมีอะไรบ้าง ที่ผมใช้กับทีวีครับ ก็ดูได้ปกติครับ ตอนกลางวันก็ดูไปทั้งวันแล้ว เพราะว่ากระแสตัวนี้น่าจะกินอยู่ประมาณ 2 แอมป์เกือบ 3 แอมป์ กระแสชาร์จก็ประมาณ 11 แอมป์ครับ เหลือเฟือครับ ใช้กันยาวไปเลยครับ สายก็จาก charger มาแผงสายมันยาวเกินไปผมเลยม้วนไว้ครับ <laughs> เก็บไว้ยังไม่ได้เก็บให้ดีเลย ก็มาขึ้นที่แผง ก็ปกติครับ ระบบไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยาก ระบบชุดมักง่าย <laughs> ทำมักง่ายเดี๋ยวผมจะพาดูระบบ <coughs> ทีวีที่ผมใช้อีก จะไล่ระบบให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมใช้มีคัทเอาท์ มีเบรกเกอร์เปิดปิดขึ้นมายกมาปั๊บ ระบบทำงานเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ มีกล่องทีวีดิจิตอล หนึ่งกล่องมันกินไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ครับ มันบอกว่า 1 แอมป์ผมเสียบ 1 แอมป์แล้วมันไม่พอครับ <coughs> ผมเลย แต่ไฟของผมมันเป็น 12 โวลต์ครับ ผมเลยใช้ converter ครับ ลดแรงดันมันลงมาให้เหลือ 5 โวลต์ ตัวนี้ออกที่ 3 แอมป์ครับ ลดแรงดัน ดีมากครับ ราคาถูกครับ ราคา 60 บาทครับที่ผมซื้อมา มีกล่อง แล้วก็สายเนี่ยที่ผมใช้เป็นจอคอมนะครับ จอคอม ผมก็ต่อ HDMI ออกเลยครับ ผมต่อเป็น HDMI ออกแล้วก็มาแปลงเป็น VGA มันก็จะมีเสียงออกมาตัวนี้ด้วยนะครับ เราไม่ได้เสียบแจ็ค RCA นะครับ ตอน VGA เข้าจอคอม จอคอมก็เป็นระบบ 12 โวลต์ แล้วก็มาเข้าโมดูลเป็นขยาย น่าจะเป็น class D ครับ ที่มาต่อใส่ลำโพง เพื่อขยายเสียงทีวีครับ ทีวีก็